แต่มีอีกหนึ่งวิธีครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับว่าให้ทางรัฐบาลเนี่ยทำสิ่งนี้ นั่นก็คือทำยังไงให้ผู้บริโภคได้รับรู้ราคาล่วงหน้ายกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้พี่น้องเวลาไปโรงพยาบาลพี่น้องอาจจะกังวลว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะครับก็อาจจะเข้าไปดุ่มๆไปแล้วมาเซอร์ไพรส์อีกทีตอนได้รับใบเสร็จการจ่ายเงินนะครับ ว่าจะต้องจ่ายเท่านี้ก็ตกใจแต่มีพี่น้องหลายๆคนที่เขาไปโรงพยาบาลเดียวกันเนี่ยแหละไปแล้วไปอีกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารับในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้และรู้สึกอุ่นใจนะครับที่ได้ไปโรงพยาบาลนี้ต่อเนื่องนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กลับไปหาหมอที่เดิมโรงพยาบาลเดิมและรักษาแบบนี้มายาวนานนะครับสิ่งนี้จะช่วยให้พี่น้องที่ไม่เคยไปโรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยจะได้ไม่เซอร์ไพรส์ทีหลัง ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีตารางราคาค่าตรวจของหมอว่าเริ่มต้นที่กี่บาทนะครับสมมุติว่าคลินิกอายุรกรรมค่าตรวจหมอเริ่มต้นที่เท่านี้บาทเริ่มต้นนะครับซึ่งแต่ละอาการแต่ละโรคอาจจะแตกต่างกันเจอหมอคนละคนกันนะครับดังนั้นโรงพยาบาลอาจจะแยกจำแนกนะตามคลินิกก็ได้นะครับคลินิกหัวใจคลินิกกระดูกคลินิกอะไรเงี้ยก็แยกเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับรวมถึงค่าบริการทางการแพทย์ค่าบริการพยาบาลอะไรก็แล้วแต่อยู่ในเดือนด้วยนะครับไม่แตกต่างจากค่าห้องที่โรงพยาบาลก็มักจะแจกแจงรายละเอียดอยู่แล้วนะครับว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่มีประเภทไหนบ้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับจากแพ็กเกจตรวจสุขภาพหรือค่าฉีดวัคซีนต่างๆนะครับเพื่อพี่น้องจะได้รู้ว่าโรงพยาบาลนี้เหมาะกับเราไหมเรามีกำลังจะจ่ายไหมโดยการเทียบจากค่าตรวจของหมอของแต่ละโรงพยาบาลว่าคลินิกเดียวกันเนี่ยมันเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้องก็จะสามารถที่จะพอจะรู้ว่าโรงพยาบาลไหนเราพอจะเข้าไปใช้บริการได้บ้างที่เราจ่ายไหวก็น่าจะเป็น guideline ให้กับพี่น้องนะครับพี่น้องคิดเห็นเป็นยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ไบโอโปรไฟล์นะครับ